มามาดูนี่เร็วๆมาดูนี่เร็ว
เนี่ย
มาดูนี่เร็ว
ดึงเสื้อเสือฉัน
มานี่เร็ว ไม่อยากมา
ดู
อืม เอาปีน
นี่มองมองหน้ามองหน้านะหน้า
อยู่นี่ อยู่นี่
ดูจะบอก
จ๊ะเอ๋
นี่
เอามาเออหันหน้ามาก่อน
นาน่าเป็นคนมีพระคุณนะเนี่ยถ้าไม่มีนาน่าเราไม่มีเสื้อผ้าใส่นะเนี่ย
คุยกันก่อน จุ๊บหน่อยเร็วๆ จุ๊บหน่อย
แขวยาวเลยเนี่ย
อ่ะ อ่าหอมจังเลยวันนี้น่ะ วันนี้หอมจังเลยไม่เน่าเลยนะ น้องผู้หญิงหรือป้าโท น้องผู้หญิงแล้วน้องผู้ชายพนักมัดจอกปานนั่นกับสิบผู้ชายตัวน้อง
เธอดูว่ามึงตอดคอฉันแบบ
น้องเป็นผู้หญิงค่ะ
อยู่กับนาน่าแป๊บนึงได้ไหม
มาแป๊บเดียว
เธอว่ามันกอดคอฉันมันหยุ่มคอฉันไปเลยเลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวป้ามินตาไปทำนมก่อน
ออกมาเล่นค่ะ
ไปชงนมให้กินก่อนจ้าเอสวัสดีค่ะแล้วจ้าแล้วจ้า จ้า จ้า จ้ายัง จ้ายัง จ้าเลยจ้าอย่างนี้เลย จ้าหรือยังหนูจ้าหรือยัง อืม หรือพี่พี่เขาส่งดอกกุหลาบให้เยอะเลยนะจ้าเลย หออันนี้ชุดนาน่าซื้อให้หรือเปล่าไหนดูซิสวยหรือเปล่า ไหนโชว์ซิสวยเปล่า นี่นาน่าซื้อให้ตัวใหญ่เลย <laughs> เพื่อไว้นะตัวบางไง นี่ไง จุ๊จ่วยนาน่าซื้อจุ๊จ่วยให้ ใช่ไหม หอม อย่ากินหัวเด็กน้อยเด้อวะ อย่ากินหัวเด็กน้อย อย่ากินหัวเด็กน้อย อย่ากินหัวเด็กน้อยนี่ อย่ากินหัวเด็กน้อย เออใครน่ะใครเห็นหรือเปล่านั่นน่ะใคร เออ ใคร เป็นภูมิแพ้ค่ะ เรียก เรียกป้ามินตาสิ เรียกเรียกอ่ะเออนั่นแหละควักควัก กวักเรียกเร็ว อยากมาก
ตาเอ
จึง จึงจึงจึงเอาเต้นให้ดูก่อนจึงจึงจ้าจึงจึง
ตึงตึงตึง
จึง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 เอาเร็วเร็วเต้นก่อน จะกินเขา
อืม
จึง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 ไป
ปะ ปะ
ไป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  เออ